เป็นคนใจดีที่มักจะช่วยเหลือเพื่อนๆ ที่ได้รับความเดือดร้อนจนตนเองทุกข์ใจ ผิดหวังที่ไม่เคยได้รับเงินคืนสำหรับสาวกัสจังจิรันธนินพิทักษ์พรตระกูล ปล่อยวางสิ่งที่มียกหนี้ให้กับคนที่ยืมไป และไม่นำมาคืน เพราะเห็นความสำคัญสำคัญกว่าเงิน ไม่อยากให้แตกหักเพียงเพราะเรื่องแค่นี้ งานนี้กัสจังได้โพสต์ข้อความถึงคนที่เคยยืมเงินไปว่าเงินที่ใครยืมไปตอนนี้ยกให้หมดเลยนะคะ พูดจริงๆนะไม่อยากผิดใจ เสียใจเสียมิตรภาพ ทุกคนอยากมีชีวิตที่ดี อันนี้เข้าใจ จะไม่ตัดสินใคร ทุกคนล้วนมีบาปณตอนนี้ไม่ได้ลำบากและไม่อยากลำบากใจ ไม่ได้กัดหรือพาดพิงนะ อันนี้พูดจริงๆ อยากให้เลย แต่ต่อไปขออนุญาตไม่ให้ใครยืมนะ ไม่ว่ากรณีใดๆ นอกจากให้เลยนะ ให้คือให้นะ เข้าใจทุกคนนะ หวังว่าจะเข้าใจเรานะปลอใครที่ยืมไปแล้วยังไม่คืนทุกอย่างยังเหมือนเดิม ไม่เกลียดหรืออะไรเลย เคยผิดหวังในใจไหมยอมรับ แต่ตอนนี้กลับใจแล้ว เป็นคนไม่เคยทวงและไม่ทำและไม่ผิดหวังแล้ว เข้าใจนะ ขอให้มีชีวิตที่ดีขึ้นทุกๆคนเลย ย้ำไม่ได้ประชด ความสัมพันธ์สำคัญกว่าเงิน เรียกว่าเข็ดแล้วจำ ต่อไปไม่ให้ใครยืมทุกกรณี